ล้วงทุกซอกเก็บทุกเม็ดขยี้ทุกข่าวกับเล็กซี่ขยี้บันเทิงพร้อมมาขยี้เรื่องราวในวงการบันเทิงแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะวันนี้เราจะมาไปส่องกันไปส่องพระเอกนักแสดงซีรีส์วาย12 คนที่ หุ่นล่ำมากๆเวลาเขาถอดเสื้อเนี่ยสาวๆนะรวมไปถึงเราๆเนี่ยกรี๊ดกร๊าดเพราะอะไรเพราะเขาร่ำจริงๆมาเริ่มค่ะ12 คนเราจะไปกันแบบเร็วๆเลยนะคุณผู้ชมค่ะเริ่มต้นกันที่คนแรกเลยน้องมิวสุภสิทธิ์ค่ะมิวสุภสิทธิ์เป็นคนหนึ่งที่ถอดเสื้อแล้วหุ่นเนี่ยมาดแมน handsome มากๆนะคุณผู้ชมเพราะว่าอะไรร่างกายของเขาเนี่ยผ่านการดูแลและออกกำลังกายเป็นอย่างดีถือว่าเป็นอีกหนึ่งคนที่ถอดเสื้อแล้วหลายๆคนเนี่ยอยากจะบันทึกภาพเก็บไว้นะคะคนต่อไปค่ะน้องสิงโตปรัชญาคนนี้ก็ไม่ธรรมดาค่ะหุ่นลีนมากๆชอบทุกครั้งเวลาที่น้องเนี่ยนะถ่ายภาพหรือว่าเล่นละครแล้วก็มีในส่วนของซีนถอดเสื้อมันเป็นอะไรที่เย้ายวนใจน่ารักมากๆมาคนต่อไปค่ะคุณผู้ชมค่ะนั่นก็คือน้องคริสพีรวัตรนั่นเองนะคุณผู้ชมค่ะน้องคริสเป็นอีกหนึ่งคนที่เขาเนี่ยนะผิวค่อนข้างขาวแล้วเวลาถอดเสื้อมาเนี่ยออร่าออกมากๆถือว่าเป็นอีกหนึ่งคนที่สาวๆบอกว่าโอ้ยหุ่นล่ำมากๆเลยจ้ามาคนต่อไปค่ะคุณผู้ชมค่ะคนนี้ก็หนุ่มเขาเรียกว่าผิวละเอียดมากๆหนุ่มเจ้าสำอางคนนี้นะอย่างน้องวินเมธาวินเป็นอีกหนึ่งคนค่ะที่ถอดเสื้อแล้วเหมือนคุณหนูถอดเสื้อแล้วเป็นอะไรที่น่ารักน่าแบบทนุถนอมมากๆเลยนะและหุ่นน้องวินร่ำมากๆด้วยเช่นกันมาคนต่อไปค่ะคุณผู้ชมค่ะน้องนิวทิติภูมิชายหนุ่มคนนี้ค่ะก็เป็นอีกหนึ่งคนที่หลายๆคนบอกว่าชื่นชอบเรื่องของสรีระของน้องนิวมากๆนะและสิ่งที่สำคัญความล่ำการออกกำลังกายของน้องเนี่ยก็คือออกกำลังกายเป็นประจำและสม่ำเสมอมากๆคนต่อไปค่ะคุณผู้ชมค่ะคนนี้เนี่ยก็คือต้องบอกว่า ภาพเขาหลายๆคนเนี่ยบอกว่าเห็นแล้วมันช่างแบบมีความสุขซะเหลือเกินนั่นคือภาพถอดเสื้อของน้องไบรท์วชิรวิทย์นั่นเองค่ะชายหนุ่มคนนี้นะเราจะเห็นในอินสตาแกรมเนี่ยก็คือมีบางภาพถอดเสื้อและทำให้หลายๆคนเนี่ยนะโอ้โหมีความสุขจังเลยนะคะมาคนต่อไปน้องมีนพีรวิทย์ค่ะชายหนุ่มคนนี้นะคะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคนค่ะที่หลายๆคนบอกว่าอุ้ย ถ่ายแฟชั่นเซ็ตถ่ายแบบเนี่ยมันเป็นอะไรที่รันจวนมากๆเป็นอะไรที่แบบเอ้ยน้องมีนดูแลร่างกายของตัวเองดีมากๆเช่นกันมาคนต่อไปคนนี้เนี่ยก็คือต้องบอกคุณผู้ชมแบบนี้เลยนะโด่งดังมากๆจากซีรีส์เรื่องล่าสุดค่ะอย่างน้องโอมภวัตนั่นเองค่ะชายหนุ่มคนนี้เป็นอีกหนึ่งคนที่ถูกจัดอันดับว่าเป็นหนุ่มล่ำ ล่าสาวๆนะอยากจะให้น้องโอมเนี่ยถอดเสื้อถ่ายแฟชั่นถอดเสื้อนะในส่วนของการเล่นซีรีส์นั่นเองมาคนต่อไปค่ะชายหนุ่มคนนี้ค่ะเขาเรียกว่าเป็นหนุ่มมาทะเลนหนุ่มน่ารักและความเป็นตัวตนของน้องเตตะวันเนี่ยแหละทำให้หลายๆคนเนี่ยชื่นชอบน้องเตตะวันเป็นอีกหนึ่งคนนะคุณผู้ชมที่เราไม่ค่อยเห็นซีนถอดเสื้อสักเท่าไหร่แต่เห็นซีนถอดเสื้อเมื่อครั้งใดก็จะมีความสุขกับหุ่นของน้องด้วยนะคะมาคนต่อไปค่ะคุณผู้ชมคนนี้เนี่ยเป็นอีกหนึ่งคนเลยที่ต้องถูกจัดอันดับเพราะอะไรเพราะว่าหุ่นเขาดีจริงๆก่อนหน้านี้เนี่ยเขาเล่นซีรีส์เล่นภาพยนตร์เล่นละครนะที่เกี่ยวกับการถอดเสื้ออย่างน้องมิกสหภาพนั่นเองค่ะน้องมิกคนนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะไม่ธรรมดาเพราะการดูแลตัวเองดูแลดีมากๆและสิ่งที่เห็นเลยมาสะท้อนเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะว่าเขาเนี่ยนะทำให้หลายๆคนเนี่ยหลงไหลกับการดูแลกับการรักร่างกายของตัวเขาเองคนต่อไปค่ะคุณผู้ชมน้องกราฟคณาวุฒิชายหนุ่มคนนี้ค่ะเราจะไม่ค่อยเห็นซีนถอดเสื้อสักเท่าไหร่แต่ถ้าเห็นครั้งใดแล้วรู้สึกหัวใจมากระชุ่มกระชวยเต้นเป็นจังหวะกันเลยค่ะคนสุดท้ายค่ะคุณผู้ชมค่ะถือว่าเป็นอีกหนึ่งคนที่ตอนนี้เนี่ยถูกจับตามากๆหลังจากที่เขาเนี่ยมาเล่นเป็นเล่นในส่วนของซีรีส์วายนะก่อนหน้านี้ค่ะอย่างน้องซีพฤกษ์ค่ะคุณผู้ชมค่ะเขาเป็นพิธีกรนะแล้วก็พิธีกรเนี่ยก็คือถอดเสื้อ เราจะเห็นเลยหลายซีนหลายอารมณ์มากๆครั้งนี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งครั้งที่หลายๆคนบอกว่าอยากให้น้องซีพฤกษ์ถอดเสื้อบ่อยๆไม่ว่าจะเป็นในซีรีส์หรือว่าในรายการนั่นเองค่ะนี่ถือว่าเป็นการจัดอันดับ 12 คนนะคุณผู้ชมค่ะรวบรวมมานะคะแต่ละคนก็มีสไตล์ที่แตกต่างกันแต่ทุกครั้งที่น้องๆนักแสดงซีรีส์วายทั้ง 12 คนถอดเสื้อมาทำให้อย่างน้อยเล็กซี่น้ำลายไหลและเชื่อว่าคุณก็มีความสุขด้วยเช่นกันนะคะวันนี้หมดเวลาของขยี้บันเทิงแล้วคุณผู้ชมสามารถติดตามขยี้บันเทิงหลากหลายแพลตฟอร์มด้วยกันไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ Facebook YouTube และ TikTok search ไปได้เลยที่ Maya Hot News ค่ะรวมไปถึงค่ะคุณผู้ชมรับชมกันสดๆนะใน Facebook Live ที่ Maya Live ช่วงเวลา 17:30 น.นะคะรวมไปถึงดูกันสดๆชมกันสดๆผ่านหน้าจอทีวีแบบนี้ Maya Hot News ช่อง 52 SD รับรองความบันเทิงพร้อมเสิร์ฟถึงบ้านคุณผู้ชมวันนี้ขอตัวไปหาหนุ่มล่ำแล้วล่ะค่ะ